adv 150 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงนะครับผม อันนี้อยู่ตำแหน่งใต้ crash bar นะครับ ใต้ crash bar ประมาณนี้นะครับ มาดูลำแสงแรกนะครับผม อันนี้ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ ไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกัน ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับผม อันนี้เป็นสีเหลืองล้วนนะครับ อันนี้เพิ่มสวิตช์เป็นไฟพาร์ทนะครับ เพิ่มสวิตช์พิเศษให้นะครับผม นี่ เป็นปุ่มเหลืองๆอยู่ตรงประกับเลยนะครับ แล้วนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดได้2ทางแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้ นี่ครับไฟสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะครับ ว่าแยงตาไหมนะครับ นี่แสงหน้ารถนะครับผม แสงสปอตไลท์วิ่งลงพื้นแบบนี้นะครับผมไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ มองเห็นทัศนวิสัยหรือตัวรถปกติได้อยู่นะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงแตรบอสด้วยนะครับ อันนี้ติดแตรบอสด้วยนะครับ โอเคนะครับ